ก่อนครับ นี่ครับ บ้านของจอนครับ ช่องมึงทำครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ บอกต่อกันด้วยนะครับ ให้กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันเยอะๆนะครับ เน็ตช้ามากเลยว่ะ ไม่ได้เรื่องเลยสัส อะไรวะเนี่ย อาหารการปลูก ผักชีพกินได้อะไร ก็สนุกนะครับเกมนี้ อีเหี้ยอะไรวะ บ้านนี้มันเข้าไม่ได้หรอวะ เข้าไม่ได้แล้วกูจะมาทำเหี้ยอะไรวะ ออกไปสิ โอ้ ขนาดในเกมยังมีไวรัสนะครับ อย่าลืมนะครับ น้องๆ พี่ๆ น้องๆ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ นี่ครับ ไอ้นี่เอาของมาให้แลกแล้วนะครับ แต่ผมจะไม่แลกนะ จะมานี่ เหมือนว่าจะมีของนะครับ บ้านหลังนี้ โอ้ ของ ของเยอะอยู่ เข้าไปเลย อะไรวะเนี่ย เจ้าอ้วนจุก ซอมบี้ วันนี้เราจะมาฆ่าซอมบี้นะครับ นะ จะมาฆ่าซอมบี้นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ พูดไม่เก่งนะครับ พูดไม่เก่ง อย่าเพิ่งเบื่อเลเวลอะไร ไม่รู้ว่าเลเวลอะไรนะครับ เยอะมาก ขโมยของ ไม่ได้ของดีเลย ตีเลยนะครับ มาดิ ใครกลัวคุณ โอ้โหไม่มีของเลย มันจะใช้ได้นะครับบ้านนี้ อะไรก็ไม่รู้ อะไร ก็เอาไปไหมครับ มาดิ มาเยอะเกิน เยอะเกิน เยอะกว่าเลย อย่าลืมนะครับใครชอบใหม่ ก็กด กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะครับ มีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องนะครับปู่ย่าตายายอะไรก็ บอกให้มาดูช่องผมนะครับ ช่องเกมครับช่องเกี่ยวกับเกมนะครับเนี่ย เหมือน อะไรวะ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เก็บบลูเบอร์รี่เอาไปแดกไอ้สัตว์ ไม่ดังแล้วพูดมากกูนี่ไม่ดังแล้วกูจะพูดมากทำไมวะ โอ้โห นี่มันมัดแต่งไม่ใช่หรอครับ ฟอร์ดมัดแต่งเอ้า จะมาทำร้ายกูทำไมไอ้ซอมบี้ ฟอร์ดมาแต่งครับภาพไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะครับ อะไรวะเนี่ยเลื่อย แดกก่อนแดกบลูเบอร์รี่ก่อน ไม่ได้มาสอนครับมาเล่นเกมให้พวกมึงดูแหละไอ้สัตว์ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปใหม่ๆมาให้พวกคุณดู ผมยังไม่ดัง ถ้าพวกคุณ ก็พวกคุณอยู่บ้านเฉยๆนั่งดูผมเล่นเกมแบบนี้ ก็คุณก็กดติดตามให้ด้วยก็คงไม่ หนักไม่หนาอะไรหรอกนะครับ แค่นี้ครับนั่ง ก็นั่งดูวิดีโอผม แล้วคุณก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แค่นี้ครับ ช่องเพิ่งทำนะครับ เฮ้ยผมเอาแล้วนี่หว่า เปิดไม่ได้หรอวะ อะไรวะเนี่ย ไปเถอะพอเถอะเอาไม่ได้ก็ไม่เอาอ่ะ เน็ตช้ามากเลย โอเคครับ เน็ตช้ามาก เน็ตกากมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมจะพูดแค่นี้ล่ะ อีเวน นี่อะไรอีเวน ก็มาดิ อีเวนก็มาดิ เจอได้นะครับ เจอได้นะครับ อีเวน อีเวนวิทยุ เสียงแหบแล้วไง เสียงติดใจแล้วกัน ไม่ได้เก่งนะครับ โห ผมลืมเอาของไปไว้บ้านผม เฮ้ย เมื่อกี้มันเสียงปืนนี่วะ นั่นไง นั่นไง เฮ้ย รถรอก่อน รถรอก่อน รอก่อนรถ กูมาดิ อะไรวะ รถมันมาเองได้ไงวะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปืน คุณได้ยินไหม เอ้า เป็นอะไรวะ โอ้ย เมื่อกี้มอไซค์ครับ เกือบได้มอไซค์แล้วครับ ไม่มีคนขับมันไปได้ยังไง โอ้ย ของเต็มอีกต่างหากอีเนี่ย แดกให้หมด เอ้า ใส่ไม่ได้อีก โอ้ หมดกันกู มาดิครับซอมบี้ เก็บวิวไปเรื่อยๆนะครับ โดยรวมเกมนี้ก็สนุกดีนะครับ แดกวิวเลย เฮ้ยเฮ้ย เหมือนมีคนครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไรวะ เหมือนมีเสียงอะไรอยู่แถวนี้เมื่อกี้ จะฆ่าให้หมดเลยมาสิซอมบี้ มาสิ ก็มาดิครับ ใครกลัวคุณ ตัวใหญ่แล้วไงอะ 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 ตัวใหญ่แล้วไง ก็ลองดูสิ ตัวใหญ่แล้วไงวะ เพิ่มเลเวลอีก อะไรวะนี่ ปะสากเหล็ก คุณจะหลุดจากการ มึนงงได้เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไปเลย รออะไรอ่ะ ก็รออะไรอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อ่ะ รออะไรอีก ผมจะทิ้งอันไหนดี ไอ้นี่ไม่ทิ้ง มันต้องมี อะไรสักอย่าง กลัวแล้วมันต้องมีซอมบี้อีก โอ้โห สอง สองรุมหนึ่งเหรอ ได้ ได้ สองรุมหนึ่ง ทำไมจะไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้อะ สองรุมหนึ่งก็มาดิครับ ใครกลัว ไม่เก็บแม่งหรอกบลูเบอร์รี่ ต้องการฆ่าซอมบี้อย่างเดียวอะ พอครับ อะไร อย่าลืมนะครับ น้องๆ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ กด ซับสไครบ์ ด้วย คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ คนที่ดูนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ กดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็บอก พี่ๆเพื่อนๆน้องๆให้มาดูกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ไปแล้วครับ